สวัสดีค่ะพบกับยายวรรณ ชาแนลนะคะมือยายวรรณสิพามา
เย็นเย็น
อย่าฟ้าวเอาหมาซะก่อน
อัปเดตนะคะ อัปเดตลูกหมาได้อาทิตย์หนึ่งเดียวเป็นยังไงนะคะ หูสั่นหูยาว
เอามาตัวเลย
อ่ะมาปิดเย็นกลัวอะไรอ่ะ เห็นกาแฟเหรอเย็น
นี่จ้ะเฮาสิพามาอัปเดตลูกของ นมเย็นนะคะ บีเกิ้ลน้อยบีเกิ้ลน้อยนะคะ5ตัวแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อจักตัวนะคะ นี่อาทิตย์ได้
เอาไมโลเอ็มแม่
อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าหูมันค่ะ หูเขายังไม่ยาวเราจะดูว่า
ไม่รู้
ได้อีก1 เดือนเขาหูยาวบอดยังไม่ลืมตาเลยค่ะ
อันนี้คือผู้ใช่ไหมแม่แม่แม่อันนี้คือผู้ใช่ไหม แสดงว่าตัวนี้ไมโลเอ็ม ตัวนี้ไม่ใช่ไมโล
นี่ค่ะหาเบิ่ง <laughs> ดูดกินนมแล้วค่ะนี่เบิ่ง
เนี่ยมันกลัวอะไร เห็นเหรอ
นี่ค่ะ จะให้ดู ไม่เป็นไรดู พี่แอมพี่เอม
โอ้ยจะมา
เล่นกับมา
<laughs> มาดูดกินขา
ยังไม่ได้ตั้งซื้อจักตัวเลยจ้าเพราะว่ามันยังหน่อยอยู่ ซอยกันตั้งก็ได้ค่ะมันมีขาวดำ2ตัวแล้วก็ดำ
เดี๋ยวมันมาดูดกินขาพี่แม่อยู่ไม่รู้ ไมโล
ตัวหนึ่งที่เหลือ2ตัวก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ
เห็นไหม
น่ารักมากเดี๋ยวอันนี้พี่เอมจับให้มันกินนม
นั่นนี่
ได้1 อาทิตย์แล้วนะคะ1 อาทิตย์ แต่8 มื้อนะ1 อาทิตย์กับ1 วัน แต่ว่ายังไม่ทันลืมตาจ้ะแต่เบิ่ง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  <laughs> เบิ่งมันแย่งกันกินนมเพราะเต่าแม่มันบ่หลาย <laughs> ความน่ารักของหมาน้อยนะคะ
นี่ไง นี่อยู่ข้างบน นี่นี่นี่
เดี๋ยวมันก็ช่วยตัวเองได้ลูก
นี่
<coughs>
น้ำเย็นหงุดหงิดแล้ว เห็นอะไรเย็น
เย็นเป็นไรเหมือนมันกลัวอะไรสักอย่าง
อืม แล้วก็เหลือไว้ตรงนั้น อะไร มีอะไรเย็น
ไม่มีอะไร อันนี้คือ เราจะเก็บเห็บให้มันนะคะแล้วบักเห็บนี่เก็บทุกมื้อทุกมื้อเต้า เที่ยงแรงเลยค่ะเนี่ย ก็ยังมีอยู่เพราะว่ามันเนาะ ขืนมัน น้ำดูมันกินนม เบิ่งค่ะ ได้หมดทุกตัวเลยนะคะ5ตัวแย่งกัน5ตัวแย่งกันค่ะ
อืม
อันนี้มีแค่4นะคะอีกตัวหนึ่งคนเอ้ยสู้ขีดตะแล พี่ค่ะตัวหนึ่งนี่ <laughs> ตัวตั้งชื่อนะคะนี่มันดำล้วนค่ะนี่ ตัวนี้จะดำล้วนนะคะเป็นตัวผู้
ไม่มี คือไม่รู้
เดี๋ยวตัวดำล้วนเป็นตัวไหนดูก่อนนะคะ
นั่นตัวผู้นี่ตัว
อันนี้ตัวเมียค่ะสีดำล้วนตัวเมีย อันนี้สีน้ำตาล อันนี้ก็ตัวเมียอันนี้เป็นตัวผู้ค่ะ
ไอ้โล
ไม่ไปนะนมไม่ไปนะลูกกินนมอยู่นะ นม เพิ่งอาบน้ำให้มันค่ะ
มานี่มานี่นะ กินนมไหม มุดมุดสิ นี่ไง
ช่วยมือแต่กินมันอ้วนก็อย่างนี้ค่ะนมเย็น
ดู
เพราะมันขอดแล้วลูกมันกินนมเก่งค่ะ เกือบจะทุกชั่วโมงเลย
นี่ไงจุกนมอยู่โอ้ย วัว
ต้องให้แม่มันนอนไหม เย็น ดูเบิ้งเลยค่ะนี่ อ่ะ
ไม่รู้
เอามันออกก่อนเอามันออกก่อนไหม อ่ะนอนนอนเย็นนอนนอนเย็นนอนลูกจะได้กินนมลูกเอ็นอ่ะนี่ค่ะซอยมันคบหาไป
หลีกทางให้เพื่อนด้วย
อ่ะมันให้ไง หาบักเห็บหาบักเห็บให้มันน้ำจ้า
โอ้ยนี่ไง
มันเอ้ยมันเต้าน้อยมันก็ไม่มีน้ำ
เสียง ก็ไม่แบ่งใครกินเลย
จีน้ำลายหนูอ่ะ ซอยตั้งเลยจ้ะอันนี้ตัว
อันนี้ไม่รู้
เมียค่ะตัวเมียสีดำล้วนอันนี้สีน้ำตาลนะคะน้ำตาลเข้ม ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้ค่ะ อันนี้ตัวแม่ค่ะอันนี้ก็ตัว อันนี้ก็ตัวแม่ แม่หนึ่งสอง อยู่ในตัวเมียสามนะคะผู้สอง นี่ผู้หนึ่งนี่ผู้หนึ่ง สงสารมันอยู่มันให้ลูก เดี๋ยวจะ
โอ้ย
นี่ค่ะเดี๋ยว อันนี้หนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะนี่ตอนออกมาน้อย
มันก็ไม่มีแหมอยู่ตรงนี้เนี่ยนี่ก็ไม่เอา
ๆยังไม่ทันในมื่นตานะคะเดี๋ยวตอนจะเบิ่งว่า
ต้องกินเลย
พัฒนาการของมันประมาณจักมือนะคะ จะลืมตาตอนนี้ยังไม่ลืมตาเบิ่งหูมันก็ยังบ่ทันยาวนะคะจะดูว่า อีก ครบเดือนนี่หูมันจะยาวคือแมนบ่นะคะเนี่ย
เอา เรียมรู้ หางเป้า
เอามันมากินนมลูก ดูมัน
ไปกินนมไป
นี่ไงนี่ไงเจ้า เข้าได้แล้ว
หนูล่ะคะหนูยังไม่มีเต้า
อีก อันนี้ นี่ค่ะ อันนี้ตัวเมียนะคะ ตัวเมียจะมีตรงนี้ค่ะซอยตังซื้อในเด้อจ้าเด้อ ว่าแต่มันมื่นตาแต่ก่อนน่ะจะตังซื้อให้มัน เอาเลีย เลียเพื่อให้ลูก มันนั่น เขาว่า เพื่อให้ลูกมันขี่มันเหนียวได้ กระตุ้นเอานี่อะไร นึกว่าเห็ด เมื่อหรอวะ เต่า
นมเย็นมันไม่นอนหงายไหม
มันก็น่ากิน เอาแกมันไปในนมไหม
มันก็หูเล็กเนาะแม่
นี่เจ้าหนึ่งนี่ มันเข้าทางตูดมันนะ
มา ม้วน ม้วน มันพับคอลูกพี่เย็นเนาะ
ถ้ามันก็ไม่เป็นไรหรอก มันก็ เดี๋ยวค่อยกินทีหลังก็ได้เอาให้ไว้ค่อยกินทีหลัง
ไปเล่นกับแอมกันแล้ว
เบิ่งมัน <laughs> หงายท้องกินแล้วจ้าเพราะว่าเต่า หนูทำไมไม่กินอย่างนี้ล่ะหนูไม่นอน หงายท้องกินแพ้แว่อยู่ค่ะเนี่ย
เอมเอม
สำหรับคลิป อัพคลิป เจ้าน้อยเจ้าตัวน้อยๆบีเกิ้ลนะคะ ในวันกับคอ จบคลิปไปซ้ำนี่สักก่อนนะคะ เอาไว้เดี๋ยว ให้มันอีกอาทิตย์นึงเดี๋ยววันสิอัพให้เบิ่งอีกนะคะเบิ่งพัฒนาการมันว่ามันจะลืมตายังนะคะ ค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องยายวรรณ ชาแนลด้วยนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เย็นอย่าไป